สวัสดีครับแม่
ไม่ไล่ฟังเลยคือ ลูกไม่สามารถทำอาหารกินได้
ก็คือแม่ก็คือ อยากไปทำบุญค่ะ
ไปทำบุญมาไปนู่นไปนี่ไม่ได้ไป
ทำไมถึงไม่ได้ไป
ต้องเฝ้าลูก
ต้องไปเฝ้าอยู่กับเขา
แล้วเขาอยู่ไหนกันเนี่ย
เขาห้องน้ำ
เข้านะเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนเลยนี่ก็ปวดหัว
เขาไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ
ไม่นอนก็ฟังหวานหนู
พอไม่นอนแล้วเขาทำอะไรอ่ะ
เขาพูดอยู่
คนเดียว
แล้วเขารู้ไหมว่าตอนเนี้ย ความเดือดร้อนของครอบครัวเนี้ย คือ เขาไม่ให้ตัวเขาอยู่เขารู้ไหม
เขารู้แต่เขาถามหนูว่า พี่พวกพี่ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอหนูบอกลำบากมากถ้าหนูยังอาละวาดโวยวายอย่างเงี้ยพวกพี่ก็ไม่มีที่ดินทำมาหากินไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัย
พอเราพูดไปเนี้ยเขาตอบเราว่าไง
เหมือนเขาไม่เดือดเนื้อร้อนตัวอะไรมันเหมือนไม่ใช่ตัวของเขาอะค่ะ
ก็ไปคุยไม่ได้
เห็นที่ไอ้ที่บอกว่าไปกินไปทำอะไรไปกินน้ำบ้านใครแล้วอยู่ก็เป็นแบบนั้นมาคือยังไง
ใช่อันนี้ หนีกลับมาประมาณ2 ทุ่มนี่แหละ
ประมาณ2 ทุ่ม
นี่เขาก็ตัวยินลงเลยแล้วก็ ลงก็เสียดที่หน้าอก ไม่ใจไม่ได้
แม่ก็พาส่งโรงพยาบาล
หมอตัวก็ไม่เจอลาย
สารเสพติดก็ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่แต่พอกลับมาจากบ้านเพื่อนวันนั้นคืออาการนั้นเริ่มเป็นเลย
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนก็หายหมดเลยค่ะเพื่อนนั้นก็หายหมดเลยชื่อพจน์ค่ะชื่อ
เอาพลนั่งคุยก่อนได้ไหม
นั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อนอ่ะ
พล มันเป็นยังไงอ่ะถึงเราคุมตัวเองไม่ได้ลองคุยกับหมอหน่อยดิ
นั่นแหละ
คุยภาษาไทยได้ไหมขออนุญาตมันปวดตรงนี้แล้วขอโทษแล้วพลเอาอะไรมาใส่ตรงนี้คืออะไร
อันนี้ตะโกนหมอ
หมอถามพลหน่อย ทุกครั้งเวลาที่พลเป็นเนี่ย มันรู้สึกยังไงอ่ะ ถึงต้องโวยวายออกมาพล
มันปวดคันมันปวดคัน
ว่าให้ถอนในว่าจะแล
แล้วก็เหมือนกับ มันจับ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 ที่ขาทีนึงแล้วก็ที่ขาทีนึงเหมือนกับว่ามันจับแล้วก็มันโคตรขึ้นมาแบบนี้เลย
ในความรู้สึก มันเหมือนเป็นเสือเหรอเราต้องคำรามเหรอ
ไม่ใช่หรอกมันเหมือนกับว่ามันมีเสี้ยนอะไรบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในร่างกาย มันเคลื่อน
พลรู้ตัวเองทุกอย่าง
ตรงนี้แหละที่มันคูดออกมาคูดออกมา
แต่พลไม่สามารถควบคุมตัวมันได้ ใช่ไหม
ควบคุมได้อยู่แต่ว่ามันทรมานท้องมันเข้าท้องไง มันน่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรบางอย่าง แฝงอยู่ในร่างกาย
เดี๋ยวก่อนคุยกันนะ พลลองลงไปข้างล่างแล้วพลลองทำท่าทางที่ว่าที่ชาวบ้านแต่เนี้ยเขาไม่สามารถรับพฤติกรรมพลได้ลองทำให้หมอดูดิหมอจะได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันถูกต้องได้ไหมท่าทางที่พลเคยเป็นปล่อยตัวเอง
อันนี้นะผมไม่เป็น อันนี้ผมไม่เป็นหรอกอันนี้ผมไม่รู้
เหรอ
บางครั้งเขาไม่
คือคลิป
เขาไม่รู้
จำที่ผมให้ดูคลิปคือบางทีก็ไม่รู้ใช่ไหมคลิปที่ด่าตีนู่นตีนั่น
อันนั้นไม่มีใครอยู่กับผมผมมาอยู่คนเดียวแม่อยู่ข้างล่าง
อ๋อคืออาการเหล่านี้พอมันเป็นพลควบคุมไม่รู้สึกตัวเหรอ
ไม่ผมมันรู้สึกตัวแรก แต่ว่าผม
ควบคุมตัวเองไม่ได้
เหมือนกับผม ก็ลอยไปตามอารมณ์ของ
มันจะดีขึ้นเหมือนเราได้ระบายนี่ไงอาการที่พลพูดอ่ะหมออยากเห็นตอนที่พลทำให้ดูหน่อยดิ
อยากเห็นตอน
ได้ไหมไปข้างล่างอ่ะทำให้ดูหน่อย
ผมทำไม่เป็นหรอก
ผมถามนิดนึงไอตอนที่เป็นครั้งแรกไม่ใช่บ้านหลังนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
บ้านอีกที่
บ้านที่รื้อมาค่ะเพราะว่าเขา ไปดู
แล้วเคยไปดูหมออะไรเขาทักยังไงเจออะไรบ้าง
ไปดูกับหมอแล้วหมอบอกว่าบ้านน่ะเขาฝังของไว้แล้วแม่ก็มาขุดเจอไม่ใช่เหรอแม่บอกเส้นผมกับอะไรนะตะกรุดหรืออะไรนะที่แม่บอก
และไอ้บ้านหลังที่ว่าของฝังในห่างจากนี่เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
เดินไปได้ไหม
ได้ค่ะ
คนถามเลยดิ ตอนนี้รู้ไหมว่า พ่อกับแม่จะอยู่ในพื้นที่นี้ไม่ได้แล้วอ่ะเพราะเขากลัวว่าพลอ่ะจะไปทำร้ายคน
ใช่ใช่
พลรู้ใช่ไหม
รู้ตัวไหม
รู้ตัว
แล้วพลสงสารพ่อกับแม่ไหม
ผมก็สงสารพ่อกับแม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนานะครับผม
เข้าใจมันไม่ใช่เรื่องหนักหนากับพลแต่พ่อกับแม่และพลเนี่ยเขาจะไม่ให้อยู่ตรงนี้แล้วพลรู้ใช่ไหม
เขาไม่ให้อยู่ที่นี่ผมก็ออกไปจากที่นี่ก็เหมือนกับว่าพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่กับผมแล้วผมเหลือคนเดียวผมจะอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวได้ยังไง
พลเคยใช้ยาเสพติดไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเงินซื้อ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย